All student grade 2/2 set your back and put your hand together. Say good morning, teacher. 1 2 3.
Good
Good morning,
morning, teacher.
teacher.
Good morning to all students grade 2/2. How are you today, students?
I am happy.
I am okay.
Very good นะคะ
Okay.
Okay, how are you today, princess?
I am
I am happy. I am happy for Monday. Very good ค่ะนะคะ How are you today กระเป๋าตัง
I am happy.
I am happy. Very good ครับ How are you today, Yogurt?
I am okay.
I am okay. I am okay. Flowers beautiful นะคะ เพื่อนแปลงร่างแล้วนะ How are you today, Furry?
I am okay.
I am okay. Very good ครับ Furry. How are you today, Cookie?
I am fine.
I am fine. Very good ค่ะ Nemo นะคะ เพื่อนแปลงร่างเป็น Nemo. How are you today, Bim Bim? I am happy. Very good ค่ะ Very good ค่ะเด็กๆนะคะนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ ลูกเราพบกับ Teacher ปุ๊กปิ๊กนะคะ ในรายวิชาภาษาไทยนะคะ Teacher ขอนำเสนอสักครู่นะคะ โอเค wait a minute นะคะโอเค All student see PowerPoint teacher ไหมคะ เด็กๆเห็น PowerPoint teacher ปุ๊กปิ๊กไหมลูก
เห็นค่ะ
เห็นนะคะตอนนี้นะคะ เด็กๆนะคะ ตั้งใจดูที่ PowerPoint นะคะลูกWhat day is it today, students?
Today is Monday.
Is Monday the
The
30 of August
30 of
2021.
Very good ค่ะ Yogurt spell Monday ค่ะ
Monday Monday.
วันจันทร์ very good ค่ะ โยเกิร์ตนะคะ นี่ค่ะ กระเป๋าตัง spell August ค่ะลูก
AUGUST August.
สิงหาคม very good ค่ะ เด็กๆยังจำเพลงที่พวกเราได้เคยร้องกันไหมเอ่ยนะคะ เพลงเดือนเนาะนะคะ เดี๋ยว next class เนี่ย เดี๋ยวเราจะมาทบทวนกันเนาะ January to December นะคะนะหมดคาบนี้นะคะ ไปฝึกมาเลยนะ เดี๋ยว next class teacher ปุ๊กปิ๊กจะให้เด็กมาร้องเพลงกัน โอเคไหมคะ เนาะนะคะวันนี้เนี่ยวันจันทร์ที่ 30 สิงหาคม 2564 นะคะ จะสิ้นเดือนแล้วนะคะลูกสิงหาคมมีกี่วันคะลูก ที่ลงท้ายด้วยคม
31
เก่งมากนะคะ
31
แล้วที่ลงท้ายด้วยยนต์ล่ะคะมีกี่วันลูก
30
โอเค แล้วลงท้ายด้วยพันล่ะคะกุมภาพันธ์มีกี่วันคะ
28 หรือ 29
เก่งมากๆนะคะ very good ค่ะ 4 ปีถึงจะมีครั้งหนึ่งนะคะ กุมภาพันธ์นะ 4 ปีจะมี 29 วันเนาะ โอเคไหมนะคะ very good ค่ะนะคะ Today we are going to learn subject Thai นะคะ วันนี้พบกับ Teacher ปุ๊กปิ๊กในวิชาภาษาไทยนะคะ Topic เนี่ย การอ่านสะกดคำที่มีตัวสะกดนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ก็จะแบ่งออกเป็น 3 อย่างนะคะลูกก็คือมีสระคงรูป สระลดรูป แล้วก็สระเปลี่ยนรูปนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ สระอะคงรูปนะคะ เป็นแบบฝึกอ่านเป็นแบบฝึกอ่าน อันนี้เป็นสระอะไรคะเฟอร์รี่ สระอะไรคะลูก
สระอะ
very good ค่ะนะคะ เราเดี๋ยวมาดูว่าสระอะคงรูปกับสระอะเปลี่ยนรูปเนี่ยมันเป็นอย่างไรนะคะเด็กๆดูที่ teacher ปุ๊กปิ๊กชี้อยู่ซ้ายมือก็เป็นสระอะ ขวามือก็เป็นสระอะนะคะ สระอะคงรูปเนี่ย ก็คืออะไรคะลูก ก็คือถ้าเราเขียนคำไหนก็จะคงรูปนั้นเนาะนะคะ เวลาที่เราอ่านนะคะเช่นนะคะ บรรทัดแรกนะคะเฟอร์รี่อ่านบรรทัดแรกค่ะลูก
กะ จะ ดะ ตะ บะ
เก่งมากนะคะ thank you นะคะเฟอร์รี่นะคะบรรทัดที่2 princess ค่ะ
ปะ อะ นะ นะ ยะ
Very good ค่ะ princess นะคะ thank you นะคะ บรรทัดที่3 กระเป๋าตังค่ะลูก
ทะ วะ ม มะละ สะ
Very good ค่ะ กระเป๋าตังเก่งมากๆนะคะ thank you นะคะ กระเป๋าตังลูกนะคะ บรรทัดที่ 4 นะคะ โยเกิร์ตค่ะ
ง่ายจะตายเนาะ หะ จะ ขะ คะ พะ
Very good ค่ะ โยเกิร์ตเก่งมากๆนะคะ อันนี้ก็คือตัวอย่างที่เด็กๆได้อ่านมาก็คือสระอะคงรูปนั่นเองนะคะ เด็กๆ ภาพแรกคือรูปของอะไรคะเฟอร์รี่ รูปอะไรคะลูก กระทะนะคะ เก่งมากๆเลย รูปที่สองคือรูปอะไรคะบิมบีม
มาละ
เก่งมากๆนะคะมะระนั่นเองเนี่ยใครเคยกินมะระบ้างเอ่ย ใครเคยกินบ้างเป็นมะระที่เอาหมูไปยัดไส้นะคะแล้วก็เป็นต้มจืดมะระแต่มะระเนี่ยมันก็จะมีรสชาติขมนิดๆนะคะถ้าเกิด เราเอาไปต้มนะคะลูกต้มในหลายน้ำเนี่ยเป็นไงคะมันก็จะรสชาติขมมันก็จะเจือจางไปนะคะจะมีขมนิดๆนะคะอร่อยอร่อยใครเคยกินมะระต้มจืดมะระยัดไส้หมูไหมคะเด็กๆเคยกินไหมเอ่ย
ไม่ค่ะ
ไม่เคยกินนะคะนะคะเดี๋ยวถ้าเด็กๆโตขึ้นเนี่ยเด็กๆลองทานดูนะคะลูกมีประโยชน์มากๆเลยนะคะมะระนะคะอันนี้ก็คือตัวอย่างของสระอะคงรูปนะคะเดี๋ยวเรามาดูสระอะเปลี่ยนรูปเนี่ย มันเป็นอย่างไรคะเปลี่ยนรูปเป็นแบบไหนนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะเด็กๆดูที่ teacher ปุ๊กปิ๊กได้ ชี้อยู่นะคะลูก นะคะบรรทัดแรกเนี่ย ก แล้วก็บวกกับกอะนออ่านว่าอะไรคะลูกกอะนอ
การ
กัน very good นะคะอันนี้ก็คือเปลี่ยนรูปก็คือสระอะมันไปเป็นอะไรคะลูกไม้หัน อากาศนะคะเก่งมากๆเลยในแบบที่เราได้แจกลูกคำกันในตอนเช้าเนาะนะคะ บรรทัดที่2นะคะคออะบอ
วับ
พับนะคะพออะบอพับเก่งมากนะคะอันนี้ก็คือเด็กๆสังเกตไหมซ้ายกับขวาเนี่ยเมื่อกี้ที่เราอ่านกันมันจะแตกต่างกันนะคะก็คือขวาเนี่ยสระอะมันไปเป็นไม้หันอากาศก็คือมันเปลี่ยนรูปถูกไหมคะเวลาที่เราอ่านเราจะบอกว่าพออะบอพับเนาะแต่ถ้าเป็นคำว่ากะนะคะก็คือกออะกะเลยเนาะนะคะหรือจะเป็นคำว่ากระทะมะระเนาะแบบนี้ก็คือเขาเรียกว่าสระอะมันคงรูปนะคะเวลาที่เราอ่านกับคำที่เขียนอะมันเหมือนกันแต่คำที่เปลี่ยนรูปเป็นไงคะลูก ก็คือคำที่อ่านกับคำที่เขียนเป็นไงคะ มันเปลี่ยนรูปไปนะคะ มาดูบรรทัดที่3นะคะ พันนะคะบันดังยังกัดนะคะบรรทัดนี้ teacher ปุ๊กปิ๊กให้เฟอร์รี่อ่านค่ะลูก
กัน บัน ดัง ยัง ตัด
Very good ค่ะเฟอร์รี่นะคะnext นะคะก็คือคำว่านัดกับนับรักหักนะคะบรรทัดนี้กุ๊กกิ๊กค่ะ
นัด นัด
นัด กับ
จับ
นับ
นัด รัก หัน
แล้วก็คำว่าอะไรคะลูกคำสุดท้าย
ค่ะ
Very good ค่ะ thank you นะคะกุ๊กกิ๊กลูกนะคะ อันนี้ก็คือคำที่มีสระอะเปลี่ยนรูปนั่นเองนะคะเด็กๆเห็นรูปนี้ไหมรูปของอะไรคะ
กังหัน
Very good นะคะเด็กๆเคยเห็นกังหันไหมลูก
เคยค่ะ บ้านหนูมีค่ะ
ว้าวนะคะ ก็คือ กังหันลมนั่นเองนะคะจะหน้าตาแบบนี้ก็คือ อันนี้ก็คือเปลี่ยนรูปกังหันเราสามารถแจกลูกคำได้ว่าอะไรคะลูกโยเกิร์ต กอ อะงอ กังนะคะหออะนอ หันเก่งมากๆเลยเห็นไหมเวลาที่เราอ่านเราเป็นอะนะคะกออะงอกังหออะนอหัน ก็คือมันจะเปลี่ยนรูปเป็นไม้หันอากาศเหมือนในคำว่ากันกับพับที่ teacher ปิ๊กได้ยกตัวอย่างมานะคะลูก next ค่ะ อะไรเด็กๆเห็นรูปอะไรคะลูก
กับดัก
กับ ดักนะคะใครเคยเห็นกับดักบ้างหน้าตาแบบนี้ใครเคยเห็นบ้างนะ
หนูค่ะบ้านยาย
มันเป็นกับดักที่เอาไว้ดักอะไรนะ
ดักหนู
เก่งมากๆนะคะ ก็คือดักหนูนั่นเองแบบนี้นะคะ ดูเด็กๆอย่าเอามือเข้าไปเล่นนะ มันก็จะหนีบมือเราได้นะคะ เวลาที่
ใส่แล้วก็ล่อหนู
ใช่นะคะ เราจะเอาของกินไปวางไว้ตรงกับดักใช่ไหมแล้วเวลาหนูมันมากิน ไปเหยียบตรงเนี้ย มันก็จะหนีบไปเลยใช่ไหมคะลูก ก็จะหนีบนะคะนะคะ อันนี้ก็คือกับดักนั่นเองนะคะอ่ะเด็กๆ แจกลูกคำคำว่ากับดักให้ teacher ปุ๊กปิ๊กฟังหน่อยค่ะลูก
บอกกับ
บอก
ดัก
ดัก
ว้าว เก่งมากๆนะคะอ่ะPrincess แจกลูกคำคำว่ากับดักให้ teacher ฟังหน่อยค่ะลูก
อะ บอ
Very good ค่ะ Princess นะคะ เก่งมากๆนะคะนะเด็กๆเห็นถึงความแตกต่างนะคะลูกสระอะคงรูปกับสระอะเปลี่ยนรูปนั่นเองนะคะ เห็นไหมคะ กระทะเนี่ยกรออากะทออาทะนะคะ เวลาที่เราอ่านนะคะกับคำที่เราเขียนนะมันก็ยังคงรูปถึงเป็นสระอะคงรูปนะคะมะระก็มอะมะรออาระส่วนสระอะเปลี่ยนรูปเด็กๆเห็นไหมคะกังหันนะคะกออะงอกังหออะนอหันเนี่ยเวลาที่เราอ่านมันเป็นสระอะแต่เวลาเขียนเราเขียนเป็นไม้หันอากาศนั่นเองเนี่ยตรงเนี้ยไม้หันอากาศนะคะอ่ะกับดักก็กออะบอกับดออะกอดักก็คือเวลาเขียนเป็นสระอะนะคะ เวลาอ่านก็เป็นเวลาที่เราเขียนเนี่ยเป็นไม้หันอากาศเนาะแต่เวลาที่เราแจกลูกคำเนี่ยจะเป็นสระอะนะคะ ยากไหมคะลูก ยากไหม ไม่ยากนะคะ very easy นะคะเดี๋ยวเรามาฝึกอ่านประโยคกันนะคะเด็กๆปิดไมค์ด้วยนะคะ เดี๋ยว teacher จะเรียกอ่านทีละคนนะคะให้อ่านในใจก่อนนะคะ ดูบรรทัดแรกนะคะอ่ะ บรรทัดแรกนะคะ โยเกิร์ตค่ะ
มานะนัดมาเจอมานี
One more time ค่ะโยเกิร์ต
มานะ นัด เจอมานี
เก่งมากค่ะมานะนัดเจอมานีนะคะเก่งมากๆนะคะทีนี้นะคะบรรทัดที่2ค่ะPrincess ค่ะลูก
มานีถูกหนูกัดขา
โอ้ very good นะคะมานีถูกหนูกัดขานะคะ ทีนี้นะคะบรรทัดที่3 furry ค่ะลูก
มานะทำกับ ดักหนู
Very good ค่ะเฟอร์รี่นะคะกับดักแบบในรูปภาพเมื่อกี้นะคะที่เราได้เรียนกันนะคะทีนี้เนี่ยมานีถูกหนูกัดทีนี้มานะจึงทำกับดักนะคะเพื่อดักหนูเนาะนะคะบรรทัดที่4ค่ะ กุ๊กกิ๊กค่ะ
ค่ะ
บรรทัดที่4กุ๊กกิ๊กอ่านค่ะลูกมานีค่ะลูก
มานีทำ กา กัง
One more time ค่ะกุ๊กกิ๊กมานีค่ะลูก
มานี ทำ
กังหัน
ลม
เก่งมากๆนะคะมานีทำกังหันลมแบบในรูปเมื่อกี้ที่เราได้เรียนกันไปนะคะ บรรทัดสุดท้ายนะคะ กระเป๋าตังค่ะลูก
มานะ นับ ตัง
นับอะไรคะลูกนับงอเออนอ
รับเงิน1 บาท
หนึ่งพออะนอ
1,000
Very good ครับสวัสดีค่ะปันปันนะคะสวัสดีครับนะคะเก่งมากๆนะคะ ก็คือบรรทัดแรกนะคะมานะนัดเจอมานีนะคะมานีถูกหนูกัดขานะคะมานะทำกับดักหนูมานีทำกังหันลมมานะนับเงิน 1,000 นะคะเรามาฝึกอ่านประโยคที่อะไรคะลูก ที่สระคงรูปแล้วก็เปลี่ยนรูปกันนะคะเดี๋ยวเรามาฝึกอ่านนะคะอันนี้สระอะไรเอ่ยสระอะไรคะโยเกิร์ต
สระ
สระอะไรเอะนะคะเดี๋ยวเรามาดูซ้ายเนี่ยเป็นสระเอะขวาก็สระเอะนะคะแต่สิ่งที่มันต่างกันก็คือสระเอะคงรูปกับสระเอะเปลี่ยนรูปเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะสระเอะคงรูปนะคะ
เอะ
บรรทัดแรกนะคะบรรทัดแรกโยเกิร์ตค่ะ
กะ
เกะ
เกะ
เจ
เจ
ค่ะ เด
เด
แล้วก็ตอเอ
เต เต
เก่งมากๆค่ะนะคะเด็กๆเด็กๆสามารถที่จะสะกดเช่นปอเอเปอเอเองอเอเงนอเอเนนะคะบรรทัดที่2เฟอร์รี่ค่ะเด็กๆอ่านในใจรอก่อนนะคะบรรทัดที่2ค่ะ
เอ เป เอ เง เน
เก่งมากๆค่ะเฟอร์รี่นะคะบรรทัดที่3นะคะ Princess ค่ะลูก
เท เว เม เละ
เก่งมากค่ะนะคะเทเวเมเละนะคะบรรทัดสุดท้ายค่ะ กระเป๋าตังค่ะลูก หอเอ
เฮ
ชอเอ ชอvery
เช
good ครับคอเอ
เค
พอเอ
เท
พอเอเพนะคะ very good ครับกระเป๋าตังค์นะคะเนี่ยนี่แหละก็คือสระเอกคงรูปนะคะเด็กๆเห็นคำนี้คำว่าอะไรคะกอ เอเกกออะกะอ่านว่าเกะ
เกะกะ
เกะกะเก่งมากๆเลยนะเห็นไหมคุณแม่ยืนเท้าสะเอวนะคะแล้วก็มีthe boy เนี่ยนะคะลูกเป็นไงคะลูกทำของรกเกะกะไปหมดเลยนะคะเกะกะเนี่ยก็คือเป็นสระเอกคงรูปเห็นไหมคะเราอ่านว่ากอเอกเกะกออะกะเป็นไงคะสระมันยังคงรูปอยู่นะคะทีนี้รูปที่2คือรูปของอะไรคะเตะอะไรคะตอเอ
เตะบอล
เตะบอลนะเก่งมากๆเลยก็คือตอเอะเตะเนี่ยก็คือสระเอะคงรูปนะคะทีนี้เรามาดูสระเอะเปลี่ยนรูปเป็นอย่างไรกันนะคะลูก บรรทัดแรกนะคะที่เชฟปุ๊กปิ๊กขออ่านให้ฟังก็คือจอเอะดอ
เจ็ด
7นะคะบีมค่ะบีมอ่านบรรทัดแรกให้ teacher ปุ๊กปิ๊กฟังหน่อยค่ะลูก จอ บีมบีมค่ะลูกบีมบีมบรรทัดแรกค่ะลูกจอเอดอ7ค่ะ
ดอเจ็บ
One more time ค่ะลูกจอ
เอดอ
เอ ดอ7 very good ค่ะบีมบีมนะคะบรรทัดที่2นะคะลอเอบอเล็บนะคะน้องปันปันนะคะอ่านให้ teacher ปุ๊กปิ๊กฟังหน่อยค่ะ
อ
เอ บอ
เล็บ
เล็บเก่งมากครับปันปันนะคะ very good ครับนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูบรรทัดที่3นะคะเด็กๆปิดไมค์ด้วยนะคะลูก โอเคนะคะบรรทัดที่3นะคะที่เจ้าปิ๊กขอให้ฟังนะคำว่าอะไรคะลูกกอเอบอเก็บนะคะปอเอดอ เป็ดนะคะพอเอะงอ
เฮง
เพ่งนะคะยอเอะนอ
เย็น
เย็นนะคะดอเอะกอ
เด็ก
เด็กนะคะลอเอะกอ
เล็ก
เล็ก
very good ค่ะมอเอะดอ
เล็ก
very good ค่ะ and the last word นะคะขอเอะมอ
เข็ม
เข็ม
เก่งมากค่ะเด็กๆเห็นรูปไหมคะรูปอะไรคะ
เด็กเล็ก
รูปเด็กเล็กค่ะ
เด็กเล็กเก่งมากๆนะคะเด็กๆแจกลูกคำให้ teacher ปุ๊กปิ๊กฟังหน่อยค่ะดอเอะกอ
เอกอเด็ก
เด็ก ลอเอะกอ
เล็ก
เล็ก
เก่งมากๆครับ
เด็กเล็ก
ครับผมนะคะเฟอร์รี่แจกลูกคำเด็กเล็กให้ teacher ฟังหน่อยค่ะ
ดอเอกอเด็กลอเอกอเด็กลอเอกอเล็กเด็กเล็ก
Very good ค่ะเฟอร์รี่นะคะ นะคะpicture 2นะคะเป็ดนะคะ โยเกิร์ตแจกลูกคำเป็ดให้ teacher ฟังหน่อยค่ะ
เจ้าเป็ด
พอ เอะดอเป็ด
เก่งมากๆนะคะเด็กๆสังเกตไหมสระเอะมันเปลี่ยนรูปไหมคะดูตั้งแต่บรรทัดแรกนะคะจอเอะดอเจ็ดมันเปลี่ยนเป็นแบบไหนคะ เปลี่ยนรูปไหมคะลูกจากฝั่งซ้ายมือก็คือยังคงรูปเป็นสระเอะเหมือนเดิมแต่ขวามือเป็นไงคะลูกจะเปลี่ยนรูปใช่ไหมคะ เป็นจอเอะดอเจ็ดลอเอะบอเล็บนะคะอันนี้ก็คือสระเอะเปลี่ยนรูปกับสระเอะคงรูปนั่นเองยากไหมคะลูก ไม่ยากนะคะ very good ค่ะนะคะเดี๋ยวเรามาฝึกอ่านประโยคนะคะในคำเมื่อกี้นะคะที่เราได้ฝึกในการแจกลูกคำไปนะคะลูกนะคะบรรทัดแรกนะคะที่จะให้สตางค์อ่านค่ะลูกสตางค์
มานีชอบกินไข่เป็ด
Very good ค่ะมานีชอบกินไข่เป็ดนะคะบรรทัดที่สองนะคะโยเกิร์ตค่ะ
มานะมีเป็ดเจ็ดตัว
Very good ค่ะบรรทัดที่3 Princess ค่ะ
เด็กเด็กชอบลูกเป็ด
เก่งมากค่ะนะคะแต่ Princess จะชอบลูกไก่ใช่ไหมคะ <laughs> นะคะโอเคบรรทัดที่4นะคะ เฟอร์รี่ค่ะ
เป็ด อาบน้ำ ตอนเย็น
Very good ค่ะนะคะบรรทัดสุดท้ายนะคะ กุ๊กกิ๊กค่ะ
มานะเก็บไข่เกะกะ
Very good ค่ะเด็กๆอ่านเก่งกันมากๆเลยนะคะดีมากๆเลยนะคะเด็กๆฝึกอ่านนะคะบ่อยๆนะคะลูกนะนะคะทีนี้นะคะเดี๋ยวเรามาดูแบบฝึกอ่านนะคะสระคงรูปสระอะไรคะลูกอันนี้สระอะไร
สระแอะสระ
เก่งมากนะสระแอะนะคะแบบคงรูปแล้วก็แบบเปลี่ยนรูปนะคะเดี๋ยว teacher ปุ๊กปิ๊กขออ่านให้ฟังนะคะลูกเด็กๆอ่านตามในใจนะคะบรรทัดแรกนะคะแกะนะคะแจะ แดะแตะนะคะบรรทัดที่2แปะแอะ แงะนะคะแนะนะคะบรรทัดที่3แทะแวะแมะและบรรทัดที่4แหะแฉะ แคะแพะนะคะในรูปนะคะเด็กๆเห็นเป็นรูปอะไรคะกอแอะ
แกะดำ
แกะ
แกะดออำดำนะก็คือแกะดำนั่นเองนะคะเห็นไหมคงรูปไหมคะกอแอะแกะนะคะอีกรูปหนึ่งคือรูปของอะไรคะพอแอะ
ดำ
แพะ
พอแอะแพะนะคะเด็กๆเคยเห็นแพะไหมคะเคยเห็นแพะกับแกะไหมลูก
เคยค่ะ
นะคะทีนี้นะคะเรามาดูแบบที่เปลี่ยนรูปนะคะ teacher ขออ่านให้ฟังนะคะ ขอแอะงอแข็งนะคะมอแอะกอแม็กนะคะตอแอะบอ ตอแอะบอแป๊บนะคะพอแอะกอแพ็คนะคะรูปแรกคือรูปอะไรคะลูกนออำนำไม่โทน้ำขอแอะงอ
แข็
แข็งนะคะ
แข็ง
ง
น้ำแข็งนั่นเองนะคะtwo
น้ำแข็ง
picture คืออะไรคะ มอแอะกอแม็กยอเอะบอ
แม็กเย็บ
เย็บก็คือแม็ก
แม็กเย็บ
เย็บนะคะ
เจ็บ
เด็กๆเห็นไหมนะคะว่า แบบคงรูปนะคะก็จะยังคงรูปสระแอะไว้แต่แบบเปลี่ยนรูปก็เป็นอะไรคะลูกขอแอะงอแข็งเห็นไหมคะต่างกันไหมคะลูกสระนะคะแต่มันก็คือสระแอะแบบคงรูปกับเปลี่ยนรูปนะคะยากไหมคะ
เอ
ไม่ยากนะคะ very good ค่ะเดี๋ยวเรามาฝึกอ่านประโยคกันนะคะบรรทัดแรกโยเกิร์ตค่ะ
ไม่ยาก
มานีให้มานะแพ็คของ
Very good ค่ะบรรทัดที่2เฟอร์รี่ค่ะ
มานะ
รออางอรางไม่เอก
แข็งแรง
ร่างกายแข็งแรง very good ค่ะบรรทัดที่3ค่ะกุ๊กกิ๊กค่ะ
มานี มีแม็กเย็บ
เก่งมากค่ะบรรทัดที่4
เจ็บเจ็บ
บรรทัดที่4นะคะกระเป๋าตังค่ะ
มานะ กิน น้ำ
แข็ง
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 ใส
นะใส
สอไอใส very good ค่ะกระเป๋าตังค์นะคะบรรทัดสุดท้ายค่ะ princess ค่ะ
มานีชอบเล่นน้ำแข็ง
เก่งมากๆเลยนะคะเมื่อเข้าใจแล้วเนี่ยเราก็ไปทำแบบฝึกหัดกันเลยเย่ๆนะคะน่ารักไหมคะอันนี้ตัวอะไรเอ่ย ครับผม
ต้องใช้หนังสือไหมครับ
ไม่ครับเดี๋ยวเราช่วยกันทำแบบฝึกหัดเนาะในชั่วโมงนะคะไม่มีการบ้านนะคะแบบฝึกหัดเรื่องมาตราแม่กอกานะคะเติมคำมาตราตัวสะกดแม่กอกาลงในช่องว่างแล้วฝึกอ่านคำนะคะอาจจะมีทั้งหมด10คำนะคะลูกก็คืออะไรคะแม่กอกานะคะข้อที่1นะคะคำว่าอะไรคะลูก พอเอื้อเผื่อไม่เอก
เพื่อ
เผื่อนะคะพอแอแผ่ไม่เอก
แผ่
แผ่นะคะแบบฝึกหัดแม่กอกา
เพื่อ
นะคะก็คือ teacher ปุ๊กปิ๊กให้เด็กๆเป็นไงคะเติมคำในมาตรา ตัวสะกดนะคะแม่กอกาก็คือจะไม่มีตัวสะกดข้างหลังใช่ไหมคะ เดี๋ยวเรามาดูกันใหม่นะคะข้อที่1เผื่ออะไรคะลูกเผื่อเราเติมคำว่าอะไรลงไป
แผ่
เผื่อแผ่เก่งมากๆนะคะคำที่2อะไรคะ ทะ
ทะเล
เลคำที่3อะไรคะ แม่ชีนะคะถ้าเป็นแม่ฉันได้ไหม
แม่ชี
ฉอไม่หันอากาศ
ไม่ได้
ไม่ได้เพราะว่าฉอชิงไม่หันอากาศนอหนูนะคะฉออะนอฉันนะคะเป็นมาตราตัวสะกดแม่อะไรคะนอหนูแม่กลใช่ไหมคะแต่แม่กอกาเนี่ยเขาไม่มีมาตราตัวสะกดข้างหลังนะทีนี้คำที่4ค่ะเอะอะไรลูก
ไม่มีตัวสะกด
เอะอะ
เก่งมากค่ะคำที่5อะไรคะเกาะ
เกาะเกะ
เกะกะเกะ
เกาะ เกาะอะไรคะกออกอกอแอะ
แกะ
แกะเกาะ แกะนะคะเด็กๆดูดีๆนะสระแอะกับสระเอะไม่เหมือนกันนะสระแอะมี2ตัวนะคะเห็นไหมสระเอนะคะเด็กๆอย่าลืมนะกอแกะคำที่6ค่ะพ่ออะไร
เกาะแกะ พ่อตา
Very good นะคะพ่อตาก็คือพ่ออะไรคะ พ่อของแฟนนะคะพ่อของแฟนที่ ผู้ชายกับผู้หญิงเป็นแฟนกันนะคะแล้วพ่อของผู้หญิงนะคะเรียกผู้ชายจะเรียกพ่อผู้หญิงว่าพ่อตาโอเคไหม นะคะข้อที่7สีอะไรคะลูก
สีมา
สีไม้นะคะข้อที่8กะ
เพราะ
กะอะไรพอรอเอา
เอา
พอรอเอา
กะเพราใจ
กระเพรานะคะเด็กๆอย่าสับสนนะกระเพรานะคะข้อที่9ใจ
มัน ดี
ใจดีถ้าใจร้ายได้ไหมเป็นมาตราตัวสะกดแม่กอกาไหมใจร้าย
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้เพราะว่ารออายอรายไม่โทร้ายเป็นมาตราตัวสะกดแม่ แม่อะไรคะ
แม่ ไม่เค
เอ้ยเก่งมากค่ะนะคะกระเป๋าตังค์แม่เกยนะคะเห็นไหมเพราะยอยักษ์นะคะ10
ย
ปี
ปีใหม่
ปี ใหม่เก่งมากแล้วถ้าปีเก่าได้ไหมได้ไหม
ไม่ได้
ทำไมไม่ได้ได้ไม่ได้
ได้
ปีเก่าก็ได้เหมือนกันนะคะเพราะว่ามันไม่มีมาตราต่อสะกดโอเคไหมนะคะเด็กๆเก่งมากเลยนะคะโอเคนะคะเดี๋ยวเราพบกันในวิชา Science วิชาวิทยาศาสตร์เนาะ next class นะคะเดี๋ยว teacher ให้เด็กๆไปพักก่อนเนาะนะคะเด็กๆ put your hands together and say thank you teacher 1 2 3
แต่
bye bye ค่ะ